สามเกลอแฟมิลี่
อะไรนะ
ตอนกลางคืนก็คนจะเยอะหน่อย
ไม่เอากุญแจรถไว้ในกระเป๋า มันจะร่วงไหมพี่ป่ะ
อาถือกระเป๋า ไม่ร่วงถ้ากระเป๋าไม่ขาด
<laughs>
ป่ะเราจะไปดู
อุ้ยรถไฟดู
โอ้ย
เฮ้ยสวย
ป่ะนี่
Okay.
นี่เราก็อยู่ข้างในของตลาดแล้วนะคะ ไปดูของกิน
ตลาดแล้วนะเราไปดูของข้างในกัน
ข้างใน
เขาขายอะไรกัน
มีเยลลี่ด้วยอ่ะแม่มีของด้วย
นี่มีป๊อปคอร์น มีอะไรนะ
มีของแต่เยลลี่ลูกตาลเราไม่ซื้อนะเพราะเดี๋ยวของปลอม
ใช่
น่ามีของเล่นอยู่
มันมีหลายร้านนะเราดูก่อนนะ
มีวุ้นกรอบมีวุ้นกรอบด้วย
มันมีหลายร้านเชื่อแม่เดินดูก่อน จริงๆเดินดูก่อนเดินดูก่อน
ค่อยมาซื้อใช่ไหมอ่ะ
วนได้รถเราอยู่ตรงนี้
แม่อยากกินแยมโลจังเลยอ่ะ
โอ้โห
แม่อยากให้ซื้อวิพวงองุ่นก็มี
ฮะ
พวงกองุ่นก็มีนะจากหมาจากซื้อ
โอ้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เหรอ
ผมอยากกินแยมโล
เขาแสดงว่านมเขาเยอะนะเขาใส่นมเยอะมากเลยหวานมากต้องหวานมาก
แยมอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ได้ไปเลยได้ไปเลยได้ไป เบนไม่ไหว
อืม
สตรอเบอรี่
นี่นะครับเจอสตรอเบอรี่แล้ว
เอ้า
นี่โอ้โหมีแก้วใหญ่ด้วยนะทุกคน
เจ้าใหญ่
ไอด้าเลือกแก้วใหญ่เลยนะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลยใส่ถุงใส่แก้ว
แก้วอยู่แล้ว
นี่ตรงนี้เขามีรถขายมีตุ๊กตาด้วย
มีหมาไอ้มีไก่มีนก
โอ้ยมีไก่โอ้ยนั่นไก่อะไรอ่ะ
มันไม่ไปไหนหรอ
ไก่ผู้เหรอ
มันไปไหนหรอ
ไก่ที่มันขนฟูๆไง อันนี้ก็ทำอะไรอ่ะ
ไปมาเดี๋ยวล็อกเอา ไม่ไหวเปล่า
เนี่ย ตั้งขวดหาทุนการศึกษา อ๋อ
ตัวเองไม่ได้ว่ะ
ตั้งขวดลูกเก่งมากไหม
เก่งมาก แล้วก็มีต้นไม้
นี่ในตลาดมีของขายเยอะแยะเลย
แต่ว่าแล้วทำไมเสียงเพลงมาจากไหน
เออเสียงดังเลย
ร้านนี้ ขนาดเป็นหูข้างหนึ่งยังไม่ได้เลย
เออ อันนี้เล็บเพ้นเล็บ
คนมาต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเบียดกัน
นี่รองเท้าที่แม่ใส่
ไหน
180 บาทเอง
โอ้ ถูกกว่าลาซาด้าไหม
<laughs> ดูกว่า
ถูกกว่าอีก แอลกอฮอล์ก็มีนะคะ เดี๋ยวขอเดินไปก่อน
นี่เขาขายแมส
แล้วก็มีอะไร
มีขายน้ำหอม
น้ำหอม
นี่อะไรอ่ะอ๋อที่นอน
ไม่กลัวไอแพด เอ้ย
ที่นอนที่เรียกอะไรนะที่เรียกอะไรนะขาวๆอ่ะ
ไปยัดหลังรถได้ป่าวะ
ป๊อปเปอร์อะไรนะ
ป้า ฮะ
อ๋อปลา
อยากเลี้ยงอ่ะแต่เราเลี้ย ครั้งหนึ่งแล้วมันตาย
มันตายอ่ะใช่ไหม
ใช่
เรากลายเป็นบาปเฉยเลย <laughs>
กลายเป็นไม่มีอะไรเดี๋ยวบอกเลย ของเล่นที่นี่ก็เยอะ อะไร
นี่ต้นไม้
มีมัดถุง
นี่ขีดละ
นี่ไงของเล่นมีอีกแล้วเนี่ยเห็นเวลานี้มีเยอะ
มีหลายร้านนะ
มีหลายร้านเลย เราค่อยวนมาใหม่
เจอแม่เห็นอยู่ พี่ว่ามันน่าจะมี
ทำไมอ่ะ
ก็มีแม่ว่ามี
มีอีกแล้วนี่เห็นไหม
อันนี้ไม่เอานะ
ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปวดท้อง
อืม
บอกเขาเอาน้ำอะไร
อืม
มีของปลอมด้วย
ว่าผมปลอมนั่นไงเนี่ยเขาต่อเป็นแบบเนี้ยผมปลอมเห็นปะ อ่าสวยนะเนี่ย
มีอันทราบของเด็ก
อ๋อ
อันนี้พระ
<laughs> มันเป็นขายาวเอามาตัด <laughs>
โอ้ยเขาถ่ายจนเลือดระเบิดมาเลย
อืม
มีลูกชิ้นก็มีน้องด้วย
อืม
ชุดนอนก็มี
มีคุณนางขายด้วย
เล่นระเบิด
มีเสื้อผ้า อันนี้ทำอะไรอ่ะร้านไม่เปิดต่อขนตา
ต่อขนตา อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรสร้อย
อะไร อืม
สร้อย เฮ้ยคุณที่ใส่กุญแจรถก็มี
นี่อะไรอ๋อกุญแจ
มีตังหูด้วย
นี่ต่างหูพี่ได้อยากได้ไหม
อยากได้เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่
อ่ะ ไม่เป็นไรซื้อเลยถ้าอยากได้อ่ะ
โอ้ยขอโทษ
เอาไหมลูก
อันนี้
อ่ะช่วยกันเลือก นี่ไงเออเนี่ยนี่ตุ๊กตา
อันนี้
นี่มิกกี้เมาส์นี่ นี่โบ เอาปะ
เอาเลย
ให้น้องด้วยให้น้องเลือกด้วย
อ่ะเลือกเลย จับอัน
หนูเลือกยังดูก่อนลูกดูดีๆนี่มีร่มด้วยนะ เอาปะ
ไอติม กับโบ ไม่มีด้วย
ไหน แม่ให้คนละสองอัน
หนูเอาอันนี้
อ่าฮะ
เอาร่มกับอันนี้ เต่าทอง
โอเค ไหนมาเดี๋ยวมา
แม่ก็ได้
ไม่เอาแล้วอิ่ม
แล้วก็เยลลี่55ลูกอมคนละ10 บาท3อันนะคะ แล้วก็ไข่30 274ค่ะ
ช่วยเดินมาหา
ได้เยอะเลยเหรอ
ฉันเฝ้า
ได้ขนมหลายอันเลย
ไหนเดียขอดูที่มือหน่อยเดียไหนอะไรอ่ะโอ้โห
ไอเดียได้อันนี้ไปด้วย
มีที่ไม้ด้วยโอ
ใส่ถุงไหมลูก
้ยไหนไหน คิวได้นี้ด้วยโอ้โห
ได้
เดี๋ยวพี่แถมนี้ไปให้คนละอัน
ได้ไปเลย นี่ได้ของแถมด้วยนะทุกคนเอ้ได้ของแถมด้วย
แถมเพิ่มอีกคนละอัน
ขอบคุณครับ
คร
ได้ขอังแถม
บ
เก่งมาก
เอ้
โอ้ได้ของฟรีด้วย
ได้แล้ว
ยังมีข้างหลังอีก
ได้
นี่ข้างในมีอะไร ได้ค่ะโอ้โหมีของเล่นอีกแล้วเหรอ อันนี้ทำอะไรอ่ะ ตักไข่
ใครมา
ตักไหม
ตักไข่ไหม
ตักไข่ไหม เราตักไข่กันตักไข่แล้ว
ตักแล้วนะ
ตักละเท่าไหร่ที่ตัวร้อยเหรอ
ทำมาเท่าไหร่คะ10 บาท
ตักละ10 บาท
ให้คิวก่อน
เอา50 บาท
ให้คิวก่อน
ด้าตักไอ้ด้าตัก ไอ้ด้าตัก
เอาอะไร
5 ลูกได้คนละลูกลูกตักคนละลูกมาก่อน
อันนี้ตักได้หลายไม้ลูกตักเลย
อันนี้
นะ
คนละ1 ลูก
คน
พูดเอาลูกเดียวลูกเอาลูกเดียว
เอาลูกนี้
เอาลูกเดียว
ถือไว้นะเดี๋ยวรับรางวัลครับ
คิวยิ้มหน่อย
ถือไว้ค่ะเดี๋ยวรับรางวัล
เกียวให้ค่ะให้คุณลุงลูก
กี่ใบฮะ
5 ใบ
เหลืออีกใบหนึ่งใครจะตัด
เดี๋ยวได้ตักอีกใบหนึ่งลูก
อ่า
พอแล้วคิวพอแล้วครับนี่เขาให้นี่ลูกอันนี้ เดี๋ยวเขาจะให้รางวัลได้อะไรนะ
ครบครับเก็บตังค์ด้วยครับ50 บาท
50 บาท อันนี้ออย
ก็ไม่จ้างอะเนาะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาวันนั้นพ่อรางวัลอะไรนะ
ครับผม
ลอยดู
เจ็ดสองเก้า
โอ้โอ้
2 9 นะครับ
โอ้โอ้
อะไรเนี่ยเรือราง
729ได้แปรงสีฟันครับ
อ่า
ได้แปรงสีฟัน
มาฮะ
โอเคยังดีที่ได้
มาหมดเลยครับ
อยากได้ก้อนกระป๋อง
ได้อะไรนะ
น้องกระป๋อง
น้องก็บอก
อยากได้น้องกระป๋องอ่ะ
ครับ
ใช้เช็ค
ไอคิว
2ครับ
ปากกา
โอ้ได้ปากกาได้ดินสอ
สองอัน
ของเล่นครับ
ก็ของใครอะไร
ของน้องเลยค่ะไว้ให้พ่อไปให้ยายจุดยากันยุง
ครับ
โอเค50 บาทคุ้ม
ได้กันไกลด้วยนะทุกคน
โอเคถือว่าคุ้ม ได้สลามมาด้วย
แม่อันนี้เอาไว้ให้แม่ใช้
โอเคค่ะ
ช้อนเนี่ยเสีย
ครับพอแล้วลูกไปพอครับอย่าเดินหนีแม่
ต้องหยุดตรงไหนคะ น้องเขาตัดไปแล้วคนหนึ่ง
เหรอไหน
ตัดผม
โอ้โหรองเท้าดูนี่มีรองเท้าให้คิวบ้างไหม
โอ้ มีแต่ใส่นี่ไง้
โอ
สไปเดอร์แมน
ใส่ไม่ได้ไซส์ใหญ่อะลูก
เป็นเทนก็มี ต้องใส่เราจะไม่ซื้อนะ
เยลลี่นี้เราไม่เอานะลูกเดี๋ยวแม่สั่งมาให้กินเอา
ไม่เอาเยลลี่
ครับ มาทางนี้ไม่เอา
เอายักษ์ ไอคิวจะเอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา อ๋อเขามีจะลงเพราะสนามบินมันอยู่ตรงนี้เองไง
กินได้ยิน
ดอนเมืองอะ
หอมยาหม่องมาก
อย่ามองอย่ามอง
ตลกมากเลยเราได้
ได้เป็น10 บาท
แต่ว่าหนูได้สลามดี
โอเค50 บาท
แล้วก็ได้ปากกาไอคิวได้ไฟแช็ก
เราเจอสติกเกอร์อีกแล้ว เด็กๆเจอสติกเกอร์อีกแล้ว
ซีเกอร์ ไอเดียคิตตี้ก็มีนะฝั่งนั้นนะอันใหญ่เลย
โอ้แผ่นเล็กๆสิ จะได้ถือนี้แผ่นเล็กๆจะได้เล่นได้นาน
แจกเพื่อนก็ได้ไหมเนี่ย เอาอันไหน
อืม
อันไหนดี เป็นหลายอัน
ไหนดีไหนดี สติกเกอร์ไหนดี
มา นี่อุ้ยดอกกุหลาบ ดาว
อ้าวจานุเสร็จก่อนเลย
นี่สตรอเบอรี่
เลือกเลยลูก คิดรวมเลยนะคะ
นี่ ให้สตรอเบอรี่
จ่ายอีกแล้ว
อันนี้3 แผ่น 20
อันนี้3 แผ่น 20ลูกเอามาคนละ3 แผ่น
3 แผ่น 20 บาท
3 แผ่น 20
ก็ ลา
ไหนอ่ะ
หนูจะเอาไหน
อันไหนน้องแม่เห็นน้องเอ็นตัวใสเลยอ่ะ
จะเอาเท่ๆเหรอ ไหนอันไหนอ่ะ
มีนี่เหรอเท่ๆอ่ะผู้ชายเนี่ย
นู่นไงสีแดงข้างบนน่ะ
เนี่ยสีน้ำเงินนะลูก เนี่ย เดี๋ยวให้คุณลุงหยิบให้ลูกอันเท่าไหร่อะคะพี่ เนี่ยชอบสีไหนน้ำเงินหรือแดง อันนี้หรือสีน้ำเงินครับ อันนี้เหรอ
นี่แหละตำแมนเขาอะ
ชอบแม่เนี่ยเหรอครับ เดี๋ยวให้คุณลุงอันนี้ให้ก่อนดูก่อน
ทำไม
หนูก็เลิกเล่นไงหนูก็ทิ้งขว้างใส่ให้ไปโรงเรียนหนูก็ไม่ใส่
เนี่ยไงทีล่าข้างล่างนี่ก็มีเนี่ย
นี่เดียว ตรงนี้นะ
ไหน
ไอเดียนี้
เออเนี่ย
เนี่ยเดียคิตตี้นี่ก็น่ารักลูกสีนี่เนี่ย
ไอ้อะ
เนี่ย
เนี่ยได้เอาเนี้ย ไอ้อะ
ชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบไหมคะ อัน
ปีเขาใส่เลยนะ
ให้คุณลุงเขาเจาะไอ้ตั้งเวลาให้มาเดี๋ยว
ก็นึกว่าเห็นตัวการ์ตูนไม่เห็น
ใส่ให้หน่อย
ลงมา
โอ้คนเท่
คนเท่คนเท่
คนเท่ว่ะคนเท่ว่ะ
เว้ย ไหนเอาไปเดีย เอาสเปรย์มาฉีดหน่อย คนเท่ว่ะ คนเท่มา
หายใจไม่ออก
โหอยากได้มาก
เป็นไรจะไม่ออกลูกมันติดนานใช่ไหม
แม่ เดินเหนื่อย เดินปีแม่เขาอุ้มมาเองเนี่ย พุ่งเขาใส่เลยอ่ะไอเดียวเอาไหนอะลูกเดียวไหนคะ นั่นเหรอลูกโอเค
เอาออกมาถือเลยก็ได้หนูสเปรย์อ่ะถือไว้เลยโอ้ย
ไหนตอนนี้กี่โมง
ยายตามกลับบ้านยังดึกยังดูดิ
<laughs>
โอ้โหไหนไหนดูของน้องนี่ดูของน้องนี่
อยากให้คุณลุงเขาดูเวลาให้นะลูก โอ้โห เท่มากเอาพี่ด้ามา
เขาอุ้ม มันเข้ากับชุดมากเลย
ใส่เลยก็ได้ค่ะ
จะอาน้องให้เขา
อันนี้ของไอเดียสีชมพู หวานแหวว
นี่ของไอเดียนะ พุ่มยิบเฮ้ย อะไรอะเนี่ย
ไหน
ล้างมือยังเมื่อกี้ใครจับตัง
น้องจับจากแม่
ไอคิว
โดนมือคุณลุงอะไรอะกล่องเหรอไม่เอาให้คุณลุงไปเถอะกล่อง
ไปงั้นน่ะคือเอาอะไรอ่ะ
นครก็มี
2 อัน 100เรืองแสงได้แปะในห้อง
เอาอะไรให้แม่ดูนะ
อ๋อ
ไดโนเสาร์ก็มีนะ
มีไดโนเสาร์ด้วยนะคิวคิวดูดีๆก่อนนะครับตรงนู้นน่ะตรงพี่ด้าน่ะ นู่นตรงพี่ด้าน่ะไดโนเสาร์อะลูกตรงนู้น
นี่ลายไดโนเสาร์คอยาวด้วยทีเล็กด้วย
ไอเดียเอาอะไรลูกเอาไม่เหมือนกันนะไปแปะมันจะได้ไม่เหมือนกันบนเพดานน่ะลูก
อะไร เมื่อกี้หนู ทำผมไปปั่นอะไร
นะ เออ ใช่ ครับ
อีกแล้วน่ะ
อีกแล้วเนี่ย อันนี้อีกแล้วเนี่ยเหรอ ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
ผมชอบเหรอ
มันเป็นไดโนเสาร์อีกแล้วเหรอ
เอเลี่ยนอะเอเลี่ยนน่าจะเข้ามาได้น่ะ
เข้ากันใช่หนึ่งตัวเหรอ หนึ่งตัวเหรอครับ
ไม่หนูอะของหนูอะ
ใช่ไหม
ด้วย ให้ตอนที่เรา
เอาหนึ่งตัวนะ
วันนี้ก็อยู่
เทเนี่ยมันจะรวมกันได้200พอดี
อ้าปาก
โอเคครับมันมีหลายตัวนะน้องชอบตัวไหนอ่ะตัวนั้นเหรอลูก ฮะน้องชอบตัวเดียวเหรอครับ
แม่หนูเอาอันนี้
ให้พี่เขาใส่ถุง
อะไรนะ
นี่ได้หนึ่งตัวแล้วนี่ไงที่มืออะ
เรื่องแสงเหรอ
เรือง ที่มือน้องอีกอันหนึ่งอะลูก เนี่ยเอานี้ให้พี่เขาใส่ถุง
ที่มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
อันนี้ด้วยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรให้น้องถือไป ให้น้องถือไป
แม่แล้วเราจะไป
ไอคิว
เอาลูกโป่งไหมสไปเดอร์แมนเอาไหมลูกโป่ง
อุ้ย เจอสไปเดอร์แมน
แต่ดีคิวชอบอ่ะ
เห็นไหม
พี่เอาลูกโป่งไหม
คิว
ฮะ
คิวเห็นเปล่าสไปเดอร์แมนน่ะ
เห็น ไปหาสไปเดอร์แมน
กลัวเปล่า กลัวเปล่า
บอกชอบสไปเดอร์แมนแต่กลัวสไปเดอร์แมนซะงั้น ชอบสไปเดอร์แมนแต่กลัวสไปเดอร์แมน
เนี่ยเขาพันน่ะ เห็นไหม
อยาก ได้กุหลาบ
ว้าวอยากได้อะไรอยากได้สไปเดอร์แมนว้าย
อะไรดีครับไปแมนนะครับ
อยากได้สไปเดอร์แมน
ได้ครับ เอาไปเลี้ยงเลยนะครับ
หนูกลัวแตกมาก
ดูดิ
ไปปล่อยยายได้ไหม
ดูดิ ดูดิคิว โอ้ยคิวมองใหญ่เลยอ่ะคิวดูสไปเดอร์แมนเหรอ
ไม่แตกแล้ว
<laughs>
เอากุหลาบแบบอันนั้น
เหรอลูกเดี๋ยวนะ
กุหลาบ อุ้ย
ทำสไปเดอร์แมนโอ้โหพันใหญ่เลย
พี่เขาไปออก
อื
นี่คือรถค่ะ
อยากได้สไปเดอร์แมน <laughs> เขาจะทำสไปเดอร์แมนให้ไอคิวอยากได้เหรอลูกอุ้ยตื่นเต้นอีกแล้วตื่นเต้นอีกแล้ว
โอ้ปวดรองเท้า
<laughs> ว้าว
ไปดูสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนใช่ไหม
อืม
สไปเดอร์แมน ฮะ
อะไรนะลูกเนี่ยดูดิ อุ้ยเขาวาด
เขาวาดรูปสไปเดอร์แมน
ให้เป็นหน้า อ๋อ เขาวาดเป็นรูปตุ๊กตาวาดหน้า เหมือนมากไอคิว เหมือนมากเลย
สไปเดอร์แมนอ่ะ
ใช่เหมือนมากเลยนี่เหมือนในรองเท้าน้องด้วยใช่เลย โอ้โห เนี่ย อืม ใช่
จ๋า
ครับ
ข้างใน
สไปเดอร์แมนนี่ไง ใช่ตัวคนขับนี่เห็นไหมเหมือนไหม นี่มาแล้ว
วัวแตก ไม่แตกหรอก
เนี่ยขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ
ครับ
ไอ้ดาวไหนนี่ไงดอกไม้ ไอ้ดาวอะไรลูก
หนูอะไรคะใจให้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวรอก่อนนะลูกยังไม่เสร็จนะ
อ่า
อ้าวยังไม่เสร็จ
เด็กๆเข้าไปข้างในหน่อยลูกจะได้นี่เขาเดิน น้องเข้าไปโอเค
แม่แมน
ค่ะเป็นอะไรเนี่ยตัวนี้ตัวอะไร ทายซิตัวนี้ตัวอะไร
ไม่รู้น่ามองเห็นแล้ว เมื่อกี้ ที่เราเดินมา
โอ้
อ๋อที่คิวไปด้วยกันอ่ะ
ฮะ
ให้เห็นแม่
เหรอ
เป็นแม่ไหมไหนขอดูหน้าหน่อย
อื
เหมือนจัง
ม
อีกแล้วแม่เนี่ย
ปืน
ปืน
มันเข้าแล้วไม่ยิงพ่อแน่เลย
เขาไม่เปิดเลยว่า
ไปยิงพ่อนะ
ไหนอะพ่อ งานที่เขาหนีบอยู่ ปืนเหรอปืนเอาเหรอ เขาก็ยิงมันไม่ถือก่อนได้ไหมอ่ะหนูถือก่อนได้ไหมหนูกลัวแตก
ได้ปืนด้วย ไม่แตกหรอกค่ะ ได้ปืนตอนนี้ ทำปืนให้คิว
โอ้วุธทั้งนั้นเลย
<laughs>
มีดาบกับปืน
มีดาบกับปืน โอ้
หลังเลย
เมื่อแต่ข้างหลังเลย
พอแล้วครับ
อ๋อลุงให้ 2 อันลุงให้คนละ
โอ้
มาเลยตรงนี้มายืนตรงนี้
2 อัน ไปยืนกับพ่อใกล้ๆ
โอ้ย
ฟิว
ยิงนะ
<laughs>
เฮ้ยยิงพอแล้ว
อันนี้เข้าหัว
ยิง
อันนี้ดาบสไปเดอร์แมนดาบสไปเดอร์แมน
นี่ดูคุณพ่อได้ปืนด้วยนะ
โอ้ย สีชมพูทอง
ไอคิวสู้
อุ้ยอันนี้เป็นสีมุกของไอเดีย
โอ้ยลูกกระสุนหมดแน่เลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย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 
เอาสไปเดอร์แมนไปสู้สิไม่ได้ เล่นก็เล่นเหมือนจริงๆเลย
ระวังแตกนะคิวต้องชูขึ้นนะเดี๋ยวมันแตกนะลูก
แค่ลงพื้น
ถ้าลงพื้นมันโดนพื้นมันก็แตกไงครับ
เฮ้ย ตัวเนี่ย
แม่
อะไรอะ ดอกไม้หรือเปล่าหรืออะไร
นี่เป็นอะไร
ดอกไม้
อ๋อ
เนี่ยแบบนี้หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวพ่อยิงนะ
อ๋ออันนี้ม้วนแบบไปเลย
เฮ้ย
เอามา ไปเล่นด้วยกันได้นะ
อย่าแตกคิว อย่าแตก
แม่นี่แม่
ครับ
ไอ้ไก่เขาเช้านี่อะไร
เหรอ
โอ้แม่ดูสินี้
อ่ะ
อ๋อหอยไอเดียเป็นดอกไม้กุหลาบ
ตกใจนึกว่าแตก
เป็นดอกกุหลาบนะ
แล้วเขามัดยังไง เขามัดแบบนี้
แต่ถ้ามันไม่เป็นแตกเลยนะลูกถ้าจับโป่งไม่เป็นน่ะแม่เคยแล้ว
จับยังไงอะแม่
แตกหมด <laughs> ก็ต้องรู้จังหวะลมโป่งลูกไหม
แต่ยังไงอะแม่ เจ็บไหมอะแม่
ค่ะลูก
ขอบคุณค่ะก่อนโอเคขอบคุณค่ะ
ดอกไม้ พี่เหมือนกันนะแม่
เอามาหันมา
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Sampeenong family นะคะ
คลิปใหม่ๆจากพวกเรานะบ๊ายบา
บ๊าย
ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้3เกลอแฟมิลี่ด้วยนะครับ
บายน้อยไปสู้ บ๊ายบาย
บาย